นานมากนะคะ ทุกคนไม่ได้กินแกงเห็ดฟาง อืม ซื้อเห็ดมาแกงเองด้วย ดูผักปัง ใครที่ไม่ชอบกินผักปังก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากลองลองดูเด้ออร่อยมาก อืม ผักปังผักติ้วผักอีตู่นะคะ อืม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้บักมี่จะพาทุกคนมากินแกงเห็ดอีกแล้วค่ะ แกงเห็ดของโปรดเด้อ อันนี้ก็จะเป็นข้าวดำนะคะ ทุกคนข้าวก่ำข้าวดำนั่นแหละค่ะข้าวเหนียวเด้อ อันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดฟางนะคะ ทุกคนบักมี่ก็ไม่ได้ทำวิธีแกงให้ดูนะคะบักมี่ก็เอามาแกงใส่ผักติ้วแล้วก็ ใบแมงลักแล้วก็อะไรเนี่ยเขียวๆเนี่ย เอ่อ ผักปังค่ะทุกคนค่ะจริงๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เด้อแล้วแต่คนชอบแต่บักมี่ชอบบักมี่ก็จะใส่นะคะ มาค่ะกินข้าว อืม เอามาส่งดีกว่าอืม อือหือ นานมากนะคะ ทุกคนไม่ได้กินแกงเห็ดฟาง เมื่อวานนี้ไปเมืองมาเจอซื้อเลย อืม ซื้อเห็ดมาแกงเองด้วย อื้อหือ อร่อย อร่อยมาก ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ ดูผักปัง ใครที่ไม่ชอบกินผักปังก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากลองลองดูเด้ออร่อยมาก อืม อืม ผักปังผักติ้วผักอีตู่นะคะ อืม วันนี้อากาศร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ อืม แบบ จริงๆมันมีลมนะคะทุกคนแต่ลมมันร้อนมาก อืมดูค่ะ ไข่ไข่ ใครที่ชอบกินแกงเห็ดไม่ควรพลาดเด้อ ต้องลอง แกงใส่ผักปังนะคะทุกคน แซ่บ อืม ไข่ไข่มันนะคะ อืม แกงใส่ยอดฟักทองอย่างนี้ก็อร่อยนะคะทุกคนค่ะ บังมี่เป็นคนชอบกินผักเนาะ ก็เลยแบบ เวลาเราแกงเราอยากใส่ผักที่เราชอบกินเราก็ใส่ไปนะคะ อืม อืม เอาเถอะ ร้อน อากาศก็ร้อนๆนะคะ สดน้ำร้อนๆอืม อืม ผักติ้วของมี่ก็ใส่แต่แบบยอดอ่อนๆนะคะทุกคนเอาแบบกินได้ทุกยอด อืม อยากกินแกงเห็ดละโงกนะคะทุกคน อืม คำใหญ่ๆอืม แมงวันก็หลายนะคะทุกคน อืม อันนี้ผมมีแกงใส่น้ำใบยะนางด้วยนะคะ อืม แซ่บมาก ดู อืม อืม กินง่ายๆนะคะทุกคน กินง่ายอยู่ง่าย อืม เดี๋ยวต้องไปหาเห็ดเผาะมาแกงบ้างแล้วค่ะ ปกติไม่กินนะคะทุกคนเห็ดเผาะไม่ค่อยกินเนาะ กินได้ไหมก็กินได้แหละ อืม อืม อร่อย พอก่อน อิ่มอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้บักมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากลองทำตามก็ลองทำดูนะคะบักมี่เป็นคนที่ชอบกินผักเนาะบอกไว้ก่อนว่า บางทีบางคนเขาแกงก็อาจจะแกงต่างกันนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็แกงแบบนั้นค่ะ บักมี่อร่อยแบบนี้มี่ก็แกงแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้บักมี่ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ